ผู้ชมสังเกตไหมครับข่าวการปรับครม.เนี่ยลากยาวมา 2-3 เดือนแล้วนะตั้งแต่สงกรานต์ที่เริ่มมีกระแสนะจนกระทั่งนี่
นานจริง ค่ะใช่ใช่
13 มิถุนายนเข้าไปแล้วจะบอกว่ายิ่งช้าเนี่ยเพื่อไทยยิ่งเสียเปรียบ
อืม
และฝ่ายที่อาจจะถูกปรับและไม่พอใจก็ดูเหมือนว่าจะเสียงแข็งขึ้นมา
เขาตั้งรับได้แล้วไง
ไม่ว่าจะรวมไทยสร้างชาติสมาชิกบางคนบอกว่าถ้าปรับเอาหัวหน้าเอาเลขาเขาออกเนี่ยเขาพร้อมที่จะถอนตัวจากการเป็นรัฐบาล
เออ ค่ะ อืม
รวมถึงสัญญาณของคุณอนุทินวันนี้นะ
อุ๊ยหนักเลย
เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันว่า
ค่ะ
ทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงกลายไปอยู่ในสถานการณ์การเสียเปรียบทั้งที่อำนาจในการปรับครม.อยู่ในมือของตัวเอง
ค่ะ ใช่
คือวันนี้คุณอนุทินเนี่ยไปในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปดูการป้องกันน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่หลายคนแซววิเคราะห์วิจารณ์ว่าเหมือนไปหาเสียงล่วงหน้าเป็นสัญญาณความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงหนึ่งคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เรื่องการปรับครม.แหละครับเรื่องว่าคุยกับนายกแล้วหรือไม่แจ้งให้ทราบหรือยังคุณอนุทินก็ตอบเหมือนเดิมไม่มีไม่มีไม่มี
การเปิด
แต่พอถึงคำถามว่ายังมั่นใจว่าจะได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยหรือไม่ท่านบอกมั่นใจ
ใครทำเช่นนั้น
ค่ะ
และผู้สื่อข่าวถามต่อแล้วถ้าไม่ได้
โอกาสที่จะ
พร้อมเป็นฝ่ายค้านหรือไม่
ว่าจากนี้
พร้อมครับ
หุย
ส่งสัญญาณแล้วว่าถ้าไม่ได้มหาดไทยต่อไป
โอ้โห
อย่าไป
พร้อมไปเป็นฝ่ายค้านฟังคุณอนุทินครับ
มันก็จะถ้าทำเช่นนั้นได้ก็
ตอนนี้นายกมีส่งสัญญาณอะไรเรื่องปรับครม.
ไม่มีครับ
มีความเป็นไปได้ไหมว่า นายกจะไม่แจ้งแล้วหักดิบแจ้งให้ทราบ
ไม่มีครับ
น่าจะมีเหตุการณ์
ไม่มีครับครับ มั่นใจครับ พร้อมครับ
คุยกันเราอยู่ไป นอกจากได้
นี่ รบกับ ศัตรูก่อนอย่ามารบกันเอง ถ้าเราหันมารบกันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
คือเหมือนท้าเลยอ่ะ
อืม
ถ้าไม่ได้นั่งมหาดไทย พร้อมที่จะไปเป็นฝ่ายค้านเพราะว่ามันต่อเนื่องกับคำถาม เมื่อสักครู่นะว่ามั่นใจว่าจะได้นั่งมหาดไทยไหม
ค่ะ
มั่นใจ แต่ถ้าไม่ได้ล่ะพร้อมไปเป็นฝ่ายค้านไหม พร้อม
พูดเหมือนมัดตัวเองเลยเนาะ
คือจริงๆมันก็น่าจะมีคำตอบอะไรที่ไม่ต้องตอบว่าพร้อมตามคำถามผู้สื่อข่าวก็ได้ใช่ไหม
ใช่ มันผูกมัดตัวเองไปไหมอ่ะ
เช่นว่ายังพูดคุยกันได้ก็เลยน่าจะเป็นความตั้งใจที่คุณอนุทินจะส่งสัญญาณนี้หรือไม่
เออ ปกตินักการเมืองอยู่ฝั่งรัฐบาลไม่มีใครอยากไปเป็นฝ่ายค้านนะคะ
นั่นนี่ครับ
ต้องจนมุมจนอับจริงๆนะ
แสดงว่ามันยังมีข้อติดขัดอะไรในแง่ของการแจ้งในแง่ของการพูดคุยกับทางเพื่อไทยอยู่หรือเปล่าแต่วันนี้จริงๆอย่างที่บอกว่าที่คุณอนุทินไปที่อุบลราชธานีเนี่ยไปดูการป้องกันปัญหาน้ำท่วมที่อำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งอุบลราชธานีเขามีสสของพรรคภูมิใจไทย3คนด้วยแล้วช่วงหนึ่งที่คุณอนุทินขึ้นเวทีไปพูดคุยกับ
ค่ะ
คนที่มาร่วมรับฟังการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยครับก็กึ่งๆคนแซวว่าเหมือนกับหาเสียงเช่น
อ๋อ
แนะนำคุณซาบีดา นะแนะนำชื่นชมสสแนนสสแนนเนี่ยเป็นลูกของคุณอิสระสมชัยอดีตสสอุบลราชธานีแล้วพอย้ายมาอยู่กับภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นสสอุบลราชธานีของภูมิใจไทยก็ชมคุณซาบิดาชมสสแนนกล่าวถึงคุณชัยชนกชิดชอบบอกคุณชัยชนกเนี่ยเป็นหลานแต่เหมือนกับลูกในไส้แล้วมันทำตัวเหมือนพ่อตนอยู่ตลอดเวลา
เหมือนพ่อผมตลอดเนี่ย
คือเลขา ทำตัวเหมือนพ่อคงแซวรุ่นคนรุ่นใหม่
แต่คือย้ำถึงความสนิทไง
ในพรรคใช่แล้วก็
โอ้
คือพยายามจะอธิบายว่าคนรุ่นใหม่ในพรรคเนี้ย
ค่ะ
เขามีบทบาทนะเอาความเก๋าเกมเอาประสบการณ์ของเราไปพูดคุยโดนเขาหักล้างได้หมดก็คือเป็นการชื่นชมคนรุ่นใหม่ในพรรคแล้วคุณอนุทินพูดถึงบอกเราได้รับการประสานงานเครือข่ายของอุบลรับฟังความต้องการของประชาชนให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาอย่างกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ลงงบประมาณมาแล้ว
ค่ะ
7,000 กว่าล้าน อธิบายให้คนอุบลเห็นเลยว่าอยู่ในตำแหน่งนี้ทำอะไรมาแล้วบ้างพรรคภูมิใจไทยสร้างประโยชน์อะไรตรงนี้บ้างสุดท้ายฝาก3สสอุบลราชธานี
ค่ะ
เอาไว้นะว่าให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนตอนท้ายคุณอนุทินก็มาเดินทักทายคนที่มาขอถ่ายรูปขอสวมกอดผู้สื่อข่าวก็เลยแซวคุณอนุทินบรรยากาศเหมือนกำลังเลือกตั้งเลย
ก็เหมือนจริงนะ
คุณอนุทินก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะนะครับแล้วก็ยังก็กล่าวยอมรับเหมือนเลือกตั้งจริงๆแล้วก็หันไปถามชาวบ้านที่มาสวมกอดสส
อ้าว
แนนหรือว่าสสบุญธิดาเนี่ยแล้วก็เอามือไปลูบศีรษะของสสแนนนะชาวบ้านก็ตอบกลับว่าเลือกคุณแนนมาเพราะว่าคุณแนนเป็นลูกเป็นหลานรักจริงทำจริง
อ๋อ ค่ะ
และตอนท้ายก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวอีกรอบหนึ่งตกลงนี่เป็นการวอร์มก่อนการเลือกตั้งหรือเปล่าฟังคุณอนุทินครับ
อ๋อไม่ใช่ คือ ผมเป็น พรรคร่วมรัฐบาลอยู่เป็นมท.1อยู่เวลาไปไหนเนี่ย เราก็สส ที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็จะส่วนใหญ่ก็จะมารับฟังแล้วก็มา ชี้แจงปัญหาของชาวบ้านซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นสสพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นนะครับบางทีไปไหนก็เจอสส พรรคอื่นนะครับอย่างที่ไปชายแดนที่อุบลเนี่ยก็เจอสสทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสพรรคไทยรวมพลังนะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นสสจากพื้นที่นั้นก็มา ชี้แจงปัญหาแล้วเราไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกครับเวลาเรามีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราถือว่า พวกเราทุกคนก็เป็นสสของประเทศไทยทั้งนั้นเราทำหน้าที่ของเราไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นรัฐมนตรีอย่างเดียวนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยผมมีสถานะเป็นสส ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ผมก็มาจากคะแนนทุกคะแนนทั่วประเทศเนี่ยผมเนี่ย ก็คือสส มีสิทธิ์ลงไปแก้ไข สถานการณ์ไปดูแลพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ทั่วประเทศอยู่แล้วเพราะก็มาได้ก็เพราะพวกเขา
ยังไม่ได้วอร์มสำหรับการเลือกตั้งนะแต่ว่าสสมาต้อนรับอะไรนี่ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ อุ้ยแต่ว่าถ้าเราคิดในโจทย์ว่าท่านพร้อมไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็จะมีการเลือกตั้งเร็ววันนี้
ครับ คำตอบนี้เนี่ย
<laughs> แหม
มันน่าวิเคราะห์ต่อจริงๆ
เนาะ อีกหนึ่งพรรคค่ะคุณผู้ชมที่มีข่าวว่าจะถูกเขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะก็คือรวมไทยสร้างชาติณวันนี้คนในก็ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและแบ่งชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อวานนี้ไม่ได้รายงานภาพล่าสุดกับผู้ชมรายงานไม่ทันที่เขาไปกินข้าวกันอะ
อ๋อครับ
ภาพล่าสุดก็ตอกย้ำออกมาอีกหนึ่งทีนะคะว่า18 คนในโต๊ะอาหารนั้นไม่เอาหัวหน้าพรรคอะค่ะแล้วล่าสุดการยืนยันเนี่ยจากคุณธนกรวังบุญคงชนะนะคะบอกว่าให้เรียกผมว่ากลุ่ม18อรหันต์เพราะว่ามี18คนพอดีนะคะบอกเลยจุดยืนตอนนี้ชัดเจนมากไม่สามารถร่วมงานกับทีมบริหารของพรรคโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคได้นะบอกว่าทางออกของปัญหาเนี่ยก็มีอยู่แค่ทางเดียวอะแยกกันเถอะคือขอให้ทีมบริหารนะขับ18อรหันต์เนี่ยออกเลยได้ไหม แต่ว่าถ้าจะให้อยู่ดีๆมาคุยกันวันนี้แล้วให้ทั้ง18คนไปเป็นทีมบริหารพรรคเป็นกรรมการอันนั้นไม่เอานะเพราะมันสายไปแล้วร้องเรียนเรื่องนี้มา2ปีและที่ผ่านมานะคะที่ทำงานให้พรรคเนี่ยทีมบริหารไม่เคยเห็นความสำคัญของ18คนนี้เลยแม้แต่การประชุมพรรคแก้ไขข้อบังคับพรรคเนี่ยกลุ่มสสก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาด้วยคุณธนกรยืนยันค่ะว่ากลุ่มเขามี18คนไม่ใช่เหลือ14นะไอ้ที่บอกว่า14อย่ามาดิสเครดิตกันนะคะแล้วก็ย้ำว่าเดินหน้าไม่มีถอยทุกคนมีจุดยืนร่วมกันเหนียวแน่นเป็นหนึ่งเดียวส่วนเรื่องตำแหน่งทางการเมืองยืนยันว่าไม่เคยเรียกร้องต้องถามกลับว่าคนที่ออกมาบอกเนี่ยว่าถ้าถูกปรับครม.จะถอนตัวจากรัฐบาลแบบนี้คือคุณยึดติดเก้าอี้หรือเปล่านักข่าวก็เลยถามว่าการดำรงอยู่ของพรรคในสภาพต่อไปอย่างเงี้ยมันก็กระทบกับเสถียรภาพนะแล้วมันจะดียังไงอะคะอย่างเช่นในอนาคตสมมติยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจและกลุ่ม18อรหันต์ของคุณธนกรเนี่ยจะยกมือให้ใครอ่ะคุณธนกรก็เลยบอกว่าอ๋ออันนั้นมันเรื่องอนาคตรอดูต่อไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ย้ำชัดนะคะไม่สามารถร่วมงานกับทีมบริหารพรรคนี้ได้อีกต่อไป
ครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งต้องบันทึกเอาไว้ในทางการเมืองก่อนหน้านี้ก็จะมีกลุ่ม
ค่ะ
16 นะสมัยคุณเนวินเป็นผู้นำกลุ่มนี้ชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
ชาติพัฒนา
ค่ะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของอดีตนายกชวนตอนที่คุณสุเทพเป็นรัฐมนตรีเกษตรอันนั้นกลุ่ม
ค่ะ
16 เพราะว่ามี 16 คน แล้วก็ยุคคุณมงคลกิจกับพรรคเล็กช่วงรัฐบาลลุงตู่จำได้ไหม
พี่เต้เหรออ๋อ
ก็จะมีกลุ่ม 16 ของปี
อ๋อใช่
65 นี่กลุ่ม 18 แตกตัวมาจากรวมไทยสร้างชาตินะครับก็ต้องจำไว้นะแต่ละยุคแต่ละสมัยตามจำนวนตัวเลขของสสที่มารวมกลุ่มกัน
18เยอะด้วย ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้การปรับครม.เนี่ยพอมันยิ่งช้า มันดูเหมือนว่าจะไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้กับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอีกต่อไปเพราะว่าพอล่าช้าไปมันก็เสียจังหวะไปหมดนะครับจากที่เคยได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบไปซะแล้วจากที่เคยได้แต้มต่อกลายเป็นถูกท้าทายถูกต่อรอง
เออจริง
จากที่เคยเป็นความหวังของกองเชียร์ตอนนี้เฉยๆแล้วบางคนถึงขั้นสิ้นหวังวันนี้ข่าวค้นคนข่าวรวบรวมคำถามและคำตอบของการปรับครม.ซึ่งแทนที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นของรัฐบาลกลับกลายเป็น ภาพสะท้อนปัญหาของรัฐบาลและตัวท่านนายกเองคำถามแรกคือจะปรับครม.หรือไม่ ถึงนาทีนี้นายกยังไม่อยากให้ปรับแต่เมื่อถูกคุณพ่อแนะนำกึ่งกดดันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปรับแต่ก็ลังเลจนล่าช้าไปวงในยืนยันว่าถึงอย่างไรก็ต้องปรับเพราะหากไม่ปรับเพื่อไทยจะยิ่งเสียหายเนื่องจากอดีตนายกประกาศเอาไว้แล้วนะประกาศที่หนึ่งก็ที่เนชั่นแน่นอนถ้าไม่ปรับก็ถือว่าสิ้นมนต์ขลังถึงอาจจะถึงขั้นหมดน้ำยากันเลยทีเดียว 2คือปรับเมื่อไหร่แนวโน้มจะปรับภายในสัปดาห์หน้า3คือรูปแบบการปรับอาจจะเป็นการปรับแบบจำกัดวงสาเหตุเพราะนายกท่านอาจจะลังเลหลายตำแหน่งทั้งโควต้าภูมิใจไทยโควต้ารวมไทยสร้างชาติสุดท้ายน่าจะจบที่ตำแหน่งที่จำเป็นจริงๆโดยเฉพาะมหาดไทย
ค่ะ
4คือผลจากความล่าช้าเนี่ยครับนายกอิงขัดใจกับคนใกล้ชิดรอบข้างโดยเฉพาะผู้ใหญ่ใกล้ตัวที่เก๋าเกมกว่าทั้งที่อยู่ไทยด้วยกันและผู้ใหญ่บางคนที่อยู่ต่างประเทศ ผู้ใหญ่มือเก๋ามองออกว่ายิ่งช้ายิ่งเสียเปรียบวันนี้เพื่อไทยเหมือนโดนภูมิใจไทยลูบคมเจอ2พรรคร่วมอันดับ2และอันดับ3พูดเหมือนกับท้าให้ปรับออกคล้ายๆ ไม่กลัวการถูกปรับออกก็คงจะหมายถึงรวมไทยสร้างชาติ
อืม ค่ะ
กับภูมิใจไทยสุดท้ายกลายเป็นเพื่อไทยเสียรังวัดในทางการเมืองข่าวลือล่าสุดคือปรับเสี่ยหนูอนุทินพ้นมหาดไทยถ้าไม่ยอมจะตัดสินปรับออกจากการร่วมรัฐบาลไปเลย
อืม
กระแสนี้ลือกันแรงนะครับถึงขั้นสสและรัฐมนตรีเพื่อไทยหลายกลุ่มบินไปมาเก๊า ไปพบผู้มีบารมีนอกประเทศไประบายความอึดอัดไปเจรจาเรื่องเก้าอี้ เนื่องจากเขารู้ไงถ้าปรับภูมิใจไทยออกปุ๊บเก้าอี้รัฐมนตรีว่าง8ที่นั่งทันที
ค่ะ
ข่าวที่ว่านายกนัดหารือกับเสี่ยหนูและหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคแจ้งการปรับครม.สรุปว่ายังไม่มีการแจ้งครับ
เออ
เนื่องจากว่าเสี่ยหนูปฏิบัติราชการอยู่ที่อุบลราชธานีก็ยังไม่ได้เจอท่านนายก มีแนวโน้มจะปรับแบบหับดิบเลยคือปรับแบบไม่บอกตรงๆไม่แจ้งกันล่วงหน้า และถ้าหากปรับภูมิใจไทยออกจริงรวมไทยสร้างชาติจะไม่ถูกปรับเพราะไม่ต้องการเปิดศึกหลายหน้าเดี๋ยวจะกระทบกับเสถียรภาพรัฐบาลมากเกินไปฝั่งภูมิใจไทยก็มั่นใจว่าไม่ถูกปรับออกไม่ถูกเปลี่ยนกระทรวง ฝั่งรวมไทยสร้างชาติสายหัวหน้าพีเลขาขิงก็มั่นใจจะไม่ถูกเปลี่ยนเก้าอี้ไม่โดนปรับออก
โอ้
โอเคกรณีหัวหน้าพีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผู้มีบารมีเหนือเพื่อไทยคุยตรงได้ บริหารนโยบายพลังงานได้ถ้าเปลี่ยนตัวออกกระทรวงนี้จะถูกปิดตายจากสปอนเซอร์ใหญ่
ค่ะ
กรณีเลขาขิง ถูกค้านจากนายกเพราะมองว่าเลขาขิงก็ทำงานดีอยากให้ร่วมงานกันต่อไปมันก็เลย ติดกันอยู่แบบนี้ ยังไม่สามารถจะปรับได้ ยิ่งช้าก็ยิ่งกลายเป็นการเสียเปรียบ
คลายล็อกไม่ได้สักทีนะคะคุณผู้ชมแล้วถ้าพอถึงเวลาปรับมาแล้วมองดูตัวคนกับความสามารถของกระทรวงแต่ละกระทรวงนะถ้าคนไม่พอใจผิดหวังอย่างเงี้ยยิ่งไปกันใหญ่แล้วอย่าลืมนะคะว่าปัญหารอบๆของเราเนี่ยยังมีอีกเยอะค่ะยังมีเรื่องผลกระทบต่อภาษีทรัมป์อีกนะถ้าสมมติว่าไทยเนี่ยปรับคณะรัฐมนตรีนะคะอยากจะพาไปขยายความเรื่องนี้หน่อยเป็นบทวิเคราะห์ของอาจารย์กฤษดาบุญเรืองค่ะนักวิชาการที่อยู่พำนักอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะบอกว่าถ้าการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นจริงๆนะแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ขึ้นมาหรือว่าปรับเปลี่ยนกระทรวงอื่นอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการคลังเนี่ยนี่คือกระทบเลยกับการเจรจาภาษีตอบโต้ภาษีศุลกากรระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทยคือรัฐบาลไทยในปัจจุบันนะคะดำเนินการอยู่แล้วก็เสนอ5ข้อหลักไปซึ่งคาดว่าจะเจรจานอกรอบไปอีกระยะหนึ่งจนกว่าจะได้โอกาสประชุมอย่างเป็นทางการโดยผู้แทนทั้งสองฝ่ายนะคะน่าจะประมาณต้นเดือนกรกฎาคมตามที่โฆษกรัฐบาลเคยบอกเอาไว้หลายกลุ่มย่อยค่ะในสภาผู้แทนแล้วก็วุฒิสภาของสหรัฐจะมาจากทั้งสองพรรคการเมืองแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยโดยตรงเขาประเมินกันแล้วเขาประเมินว่าหนึ่งเลยนะคะไทยอาจได้ต่อ
ครับ
10% ไปอีกระยะหนึ่งคือ 10% เนี่ยคือชั่วคราวในปัจจุบันนะคะน่าจะได้รับการผ่อนผันเลื่อนเวลาออกไปอีกอย่างเช่นประมาณ 30-90 วันแล้วก็จะคงอัตราเดิมที่ 10% หรืออาจจะขยับขึ้นเป็นอัตราอื่นก็ได้แต่ว่าไม่มากหรอกอย่างเช่น 15% ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับบรรยากาศของการเจรจาระหว่างนี้โดยเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะก็จะไปคล้องจองกับการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยเขาออกมาแถลงเมื่อวันที่ 11 มิถุนาบอกว่าประเทศไหนก็ตามที่แสดงท่าทีชัดเจนว่าจริงใจในการเจรจาประเทศนั้นจะได้รับการพิจารณาเลื่อนออกไปอีกค่อนข้างแน่นอนนี่แหละค่ะไทยเราก็ควรที่จะต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้มันเกิดความขัดแย้งระหว่างสองประเทศหรือว่าทำเนียบขาวอาจจะใช้กลวิธีอ้างเหตุผลอื่นๆประกาศนโยบายกดดันแปลกๆอย่างปรับเป็น 15% นะตั้งเงื่อนไขอื่นๆขึ้นมาถือว่าเป็นเครื่องมือช่วยเจรจากับผู้นำคนใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ไทยผู้นำคนใหม่ของกระทรวงพาณิชย์ก็เลยกลายเป็นประเด็นสำคัญขึ้นมา สิ่งที่ประเมินค่ะประเมินว่าคนที่ตัดสินใจระดับสูงในทำเนียบขาวรวมทั้งกระทรวงการคลังกับพาณิชย์เนี่ยให้ความสำคัญกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยคนใหม่ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราปรับครม.และกลายเป็นคุณอนุทินแบบนี้ แน่นอนทางสหรัฐเขามีข้อมูลมากอยู่แล้วนะคะต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เรื่องความใกล้ชิดเป็นการส่วนตัวกับจีนวัคซีนสมัยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเรื่องการเป็นแคนดิเดตนายกในอนาคตความใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจนะคะความสัมพันธ์กับธุรกิจใหญ่ธุรกิจการก่อสร้างของครอบครัวคะแนนความนิยมถ้าจะบอกว่าต่ำก็ต่ำในระดับประเทศจากการประเมินสสรายชื่อครั้งที่แล้วสมการอำนาจภายในภูมิใจไทยกับเลขาธิการพรรคแล้วก็ครอบครัวข้อมูลเขามีหมดอยู่แล้ว เสถียรภาพของรัฐบาลแพทองธารจะสั่นคลอนค่ะ ประเมินว่าเสถียรภาพของรัฐบาลไทยหลังจากปรับครม.แล้วเนี่ยมีโอกาสล่มสูงมากและนำมาสู่การยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่นะคะภายในปีนี้ด้วยซ้ำที่เขาประเมินกันน่ะสาเหตุมาจากความไม่พอใจเรื่องของการปรับรัฐมนตรีโดยพรรคภูมิใจไทยน่าจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ด้วยแล้วก็ยังมีเรื่องความเสี่ยงที่สูงมากเรื่องคดีต่างๆของสองพรรคหลักในรัฐบาลคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเองอาจจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจภายในการเมืองก็ได้เสถียรภาพของพรรคการเมืองจะสั่นคลอนค่ะพรรคการเมืองใหญ่ของไทยอาจจะถูกยุบพรรคภูมิใจไทยเรื่องของการหัว วุฒิสภาหลักฐานการเงินหรือการถูกตัดสินลงโทษสสพรรคประชาชนที่จะมีอยู่ประมาณ 25 นะคะการเปลี่ยนแปลงอำนาจของพรรคเพื่อไทยหากมีกฎหมายในทางกฎหมายของคุณทักษิณนั่นเอง เขาประเมินในปลายทางว่านี่ไงทั้งหมดเนี้ยโอกาสเลือกตั้งใหม่ในสิ้นปีนี้มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกอย่างพรรคประชาชนนะคะก็มีแนวโน้มอาศัยกระแสความนิยมความศรัทธาเรื่องไม่ชอราดบางหลวงน่าจะถูกเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นแหละส่วนคะแนนเสียงจะเกินไหมแลนสไลด์ไหม250ไหมหรือว่าจะต้องไปผสมกับพรรคการเมืองอื่นย่อยๆไปหลีกเลี่ยงการผสมกับเพื่อไทยกับภูมิใจไทยซะหรือว่ามีการขัดขวางโดยอำนาจนอกระบบอันนี้เป็นเรื่องที่อนาคตเท่านั้นจะบอกได้ค่ะโอกาสที่พรรคประชาชนจะร่วมก่อตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยก็ประเมินอีกว่าน้อยมากเป็นผลจากการผิดสัญญา MOU ตั้งแต่คราวที่แล้วอะค่ะที่เคยมีปฏิญญากันไปขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะไม่เหมาะสมนะเนื่องจากว่ามีความเปราะบางและความขัดแย้งเรื่องอุดมการณ์กับนโยบายหลากหลายอย่างด้วยค่ะ
ครับอันนี้มุมมองจากต่างประเทศนะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีของทรัมป์ด้วยถ้าหากว่าเกิดการปรับครม.โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการไปเจรจา
ค่ะ